Camerawoman
เสียใจด้วยนะ แต่คงช่วยเขาไม่ได้แล้วล่ะ
ในที่สุดมันก็จบสักที
ไม่นะ ด่าสปีกเกอร์แมน
เธอไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เกิดขึ้นอะไรกับฉันเนี่ย ชิบหายแล้ว
งานงอกแล้วไง
ไม่ไหว
ไม่นะ Black Cameraman ไม่ ไม่จริงใช่ไหม
คงไม่รอดแล้วล่ะฝากที่เหลือด้วยนะ
ฉันจะพาเขาไปรักษาเอง
พวกมันตายกันหมดแล้วสินะฮะ
ลิโต มีอะไรจะให้นาย เก่งมาก
ขอบใจแล้วกันอะไรน่ะ เออระวังตัวหน่อยแล้วกันนะพวกมันมากันแล้ว
ไอ้ท่านสปีกเกอร์แมน
ร่างกายสะบักสะบอมมีเจ็บช้ำน่าดู
นายห่วงตัวเองเถอะนะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมเธอ
นั้นสบายดี ดูเหมือนว่าที่นี่
กินข้าวยัง
จะสะบักสะบอมไปเยอะเลยนะ
ไอ้ตรงนี้อาจจะไม่มีพวกโถส้วมอีกแล้ว ว่าไงคุณผู้หญิง
ได้
อหย่างวะ
เอ๊ะ
โอ้ชิบหายกูวิ่งแล้วนะเว้ยไปแล้ว
เอาล่ะ อยู่ตรงนี้นะเจ้าเด็กดี เจฟหันหน้ามานี่เดี๋ยว
มันไม่ใช่เวลาเล่นนะ
ก็ ช่างมาละกันนะ
โอเค พร้อมแล้วเคลียร์ปัญหาด้วยนะเคที่
ได้ต่อแป๊บหนึ่งนะ โอเค เริ่มปฏิบัติการได้
เอาล่ะ ทุกคน
คิดถึงเจ้านั่นเหลือเกิน เอ๊ะ
เวลาแล้วสินะ
มันถึงแล้วเหรอเนี่ย ว้ายแย่จังเลยรีบไปทำงานของเราดีกว่า พวกโหส้วมต้องตายหายหมดซะ ฮึบ ได้ซะ นี่แน่ นี่ไปแดกซะส้นตีนไปทั้งโลกนี่แน่ หลบได้เว้ย เอาไอ้นี่ไปแดกซะ ขอให้อร่อยกับของหวานนะคะฉันของแถมให้ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมนาย
สบายดีน่ะ
วิตายข้างนึงแล้วกันนะ
ขอบใจแล้วกันเธอช่วยชีวิตพวกเราสองคนนะ
ไม่เป็นไรหรอก แย่แล้วไงทำการล็อกเป้าหมาย ยิงได้ เอานี่ไปแดกซะ นี่แดกนี่แดกนี่แดกนี่แน่ ไปรอดสักตัว
โหดไปเลยนี่
โคตรเจ๋งเลยเอาไปลูกศิษย์ได้ไหม
สงสัยที่นี่สู้คนดูเดือดมากเลยสินะ เอาล่ะ ไม่มีเวลาแล้ว เอ๊ะอหย่างวะเนี่ย
อ้วนปล่อยกูนะเว้ยปล่อย
จะให้คำเรียกร้อง โอ้แม่สาว
เดี๋ยวเข้ามาใกล้นะ
เธอคงไม่รอดจากตรงนี้แล้วสินะ
นั่นอะไรน่ะ
นั่นมันตอนแย่แล้วไงไปอยู่แล้วโว้ย
สงสัยน่าจะเป็นพวกไททัน เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างที่คิดนี่ แล้วใครมาเป็นคนบังคับหุ่นกันแน่วะน่ะ
ทำไม
เดี๋ยวบอกนะว่ามันจะเล่นเราด้วยอีกคนนึงอะ เอ๊ะ ทีวีโมเมนต์
ว่าไงจ๊ะผู้สาว
เธอนี่เองสินะที่เป็นคนบังคับเจ้านั่นน่ะอย่างน้อยมันก็มีประโยชน์แล้วนะ เธอที่เก่งจริง มีอะไรเหรอ
พวกมันมากันแล้ว
นั่นท่าน
ไอ้นั่นมันคืออะไรกัน
ขอบคุณมากที่เสียตังค์ให้พวกเรานะท่าน
ยังมีอีกลำหนึ่งเหรอน่ะ เฮ้ย ไอ้นั่นมันตกลงมาแล้วฮะ
แกเมืองอ่ามาทำลายมันไม่ใช่เรื่องจริงไปนไปไม่ได้ทำไมกัน
ทีแมน
<laughs> โทษทีนะด็อกเตอร์ของแกตายแล้ว
อู้จะล้างแค้นให้ด็อกเตอร์
ชิผมกันที่น่าสมเพชมากจีแมนนี่ไว้ซะเอ
ครับ
นี่คือ
อ
นั่นแกจะทำอะไรน่ะอย่านะเว้ย
วันแห่งการฆ่าด็อกเตอร์
อย่าทำอย่างนั้น ไม่นะ ทีวีบูเมนหน่อยแน่
โอ้ยพวกแกรีบขนของก็ได้แล้ว
คำสั่ง
อย่าหวังเลยว่าจะขนของทันน่ะโอ้ยนี่ไปแดกซะ
เอ๊ะอุ้ยน่ารำคาญ
พอแกไม่อยากอายเหมือนเพื่อนแกก็รีบหนีไปซะท่าเอ๊ะบอกแล้วว่าไอ้พวกไททันมาแล้ว ชิบหายแล้วไม่นะ
โอ้โห ระเบิดหนักน่าดูเลยนะ
มาจนได้สินะไททันสปีกเกอร์แมน
เป็นระดับผู้บัญชาการ แต่กลับทรยศนี่น่าไม่อายจริงเลยนะ
ไม่มีทางหนีแล้วจีแมน
ถ้าไม่ดีแล้วถอยดีกว่า เอ๊ะ
ไททันทีวีนี่
ไม่มีทางให้แกหนีอีกแล้ว
มาจนตรอกแล้วสินะถ้างั้นก็ไอ้พวกโง่ พวกแกไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อะไรก็ตามที่มันกำลังเกิดขึ้น แกจะไม่รอดเพื่อนอย่างมัน
ถ้าพวกแกเล่นอย่างนี้ก็จัดให้แค่นี้แหละง่ายๆเอง
ใครชอบคลิปนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ข้าไม่ชอบทราย